แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะ ล่าสุดก็ได้รับข่าวดีค่ะ แล้วก็เฮทั่วประเทศทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะคะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะรัฐบาลหรือว่าครม.มีการอนุมัติจ่ายเงินให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ นานถึง สอง เดือนเดือนละ ห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนวันเวลาในการจ่ายเงินเป็นวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปตามค่ะ อีกเรื่องนึงก็คือคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทั่วประเทศ ขณะนี้ยังลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่า ก็ยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินเพิ่มเติมนะคะ คุณผู้ชมเป็นวงเงินเพิ่มกำลังซื้อต่ออีกค่ะ เป็นระยะเวลา สอง เดือนด้วยกัน เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง แล้วก็เป็นข่าวดีมากๆเลย หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ โดยเฉพาะข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศนะคะ หลังจากที่ครม.ไฟเขียวจ่ายเงินค่าตอบแทนอสมเพิ่มเติมอีก สอง เดือนเดือนละ ห้าร้อย บาท เป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในส่วนของกลุ่มอสมพี่น้องประชาชนที่อยู่ในส่วนของกลุ่มอสมและอสสค่ะ ซึ่งการอนุมัติจ่ายเงินครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมใช้งบประมาณวงเงินกว่า หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาทเพื่อจ่ายเงินเป็นค่าตอบแทนแล้วก็ค่าเสี่ยงภัย ในการเฝ้าระวังป้องกันแล้วก็ควบคุมโควิด สิบเก้า ค่ะ แก่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มอสมและกสสทั่วประเทศเลยนะคะ และที่สำคัญอนุมัติจ่ายในเดือนเมษายนแล้วก็เดือนพฤษภาคม เป็นระยะเวลา สอง เดือน ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอค่ะ ส่วนวันและเวลาในการจ่ายเงินนะคะ ต้องรอติดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะมีการจ่ายเมื่อไหร่จ่ายอย่างไรจ่ายวันไหน ซึ่งทางช่องจะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมทราบอย่างแน่นอนค่ะ ยินดีกับพี่น้องในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศนะคะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือการจ่ายเงินผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะคุณผู้ชมสำหรับรายเก่าทั่วประเทศนะคะ ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมตามปกติ ถึงแม้ว่าจะมีการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก็ตามแต่ว่าการลงทะเบียนทางกระทรวงการคลังยังไม่ได้ตัดสิทธิ์ของคนที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมท่านยังคงได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นวงเงินเพิ่มกำลังซื้อ วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนำมารวมกันรับสูงสุดถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทเลยค่ะ แล้วก็ค่ารถโดยสารส่วนลดค่าการหุงต้มก็ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมตามมาด้วยค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟค่ะ แล้วก็เงินเพิ่มเบี้ยความพิการก็ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมตามปกติ ถ้าหากกระทรวงการคลังยังไม่ประกาศนะคะว่าให้ใช้บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก็หมายความว่าคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในเดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายน แล้วก็เดือนธันวาคมอีก สาม เดือนยังคงใช้จ่ายได้เหมือนเดิมตามปกติในบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะว่าบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตัวใหม่ที่จะเปลี่ยนใช้เป็นบัตรประจำตัวประชาชนจะไปเริ่มใช้ในเดือนมกราคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ ยินดีกับพี่น้องประชาชนรายเก่าที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศ แล้วก็ขอให้ทุกคนได้ผ่านสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ได้รับสิทธิ์ในส่วนของบัตรใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหมือนกันทุกคนนะคะ อย่าลืมไปลงทะเบียนนะคะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากค่ะ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ